ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม ครับผม วันนี้ เอ็ม แปดแปด กอบของเฮานะครับผม ได้เอาโบจาก เอ็ม แปดแปด ของผมนะครับผม เอาโบจากแปดแปดนะครับถอดมาใส่รถเพิ่นนะครับผม โบแปดแปดมาใส่เจ็ดห้านะครับ เพิ่นวันบ่หอนครับของเพิ่นครับ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง สร้างป้อมจัดให้นะครับผม โอ้ลมแห้งพี่น้องได้ยินเสียงบ่เนาะครับอู้ ดังบักสังนะครับเนี่ย มาเบิ่งครับมาเบิ่ง ตัวนี้เป็นโบแปดแปดนะครับผม เอาออกจากแปดแปดครับมาใส่เจ็ดห้านะครับ หอนก็เก่าครับ แต่ว่าข้อทอนี้ยังบ่ทันได้อยู่นะครับผม ข้อทอมันอยากเลียดอยู่นะครับผม สร้างเพิ่นสิเฮ็ดข้อทอให้ใหม่นะครับ เสียงยังบ่ทันได้ได้ปานใดครับมันยังเป็นอันๆเลียดๆอยู่นะครับผม รอชมรอชมครับ เพิ่นให้เอามาลองก่อนนะครับผม เอาโบของเพิ่นมาใส่ของผมนะครับพี่น้องเอาโบของผมใส่ของเพิ่นนะครับผม ครับตาลปัตรพี่น้อง <laughs> สร้างเพิ่นแนะนำนะครับกะสร้างป้อมมือเก่าครับรับจบนะครับ โอ้กองใหญ่โพดพี่น้อง มาเบิ่งครับว่าสิดีกว่าเก่าหรือสิขี้ร้ายกว่าเก่าครับผม โอ้ ไปแล้วครับไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปถามความรู้สึกเจ้าของรถนะครับ ของผมก็ได้เปลี่ยนโบลูกใหม่อีกนะครับผม แล้วก็ เพิ่มบัตรบูทนั้นนำนะครับผม เป็นจังได
ลองทำเยอะ
ดีกว่าเดิมหรือขี้ร้ายกว่าเดิม ดีกว่าเก่าหรือขี้ร้ายกว่าเก่า
คล้ายๆเก่าแหละแต่ว่ามันต้นมันดีกว่าเก่าเลย
ต้นดีกว่าเก่าเนาะ อ๋อ ถือกล้องให้หน่อยติล่ะคันสิให้ลองก็ได้ <laughs> มา เดี๋ยวให้เพิ่นถือกล่องให้นะครับผม เดี๋ยวไปลองไปลองเบิ่งครับ เจ้าของรถเพิ่นอยากให้ลองนะครับผม จัดไปครับ อ้าวภาคแนะนำเด้อ
หอนกูเก่าอยู่เลย เอาครับต่อต้อมลองมึงกันนะว่าสิดีขึ้นหรือสิเลวลูก ฮะ ดีกว่าเก่าอยู่แม่นบ่ แม่นแต่ว่ารอบมันมาเร็วกว่าเก่าอยู่
ครับ ดีกว่าเก่าอยู่อ้าย ในระดับหนึ่ง <laughs> คันของผมมันจะคัก <laughs> ซูนบ่ได้เด้สะกิดบ่ได้เลยครับ
แม่นเนาะ คนละอย่างเลย
โอ้แปดแปดเราเปลี่ยนโบใหม่แรงอีหลีนะครับพี่น้อง แต่ว่าเสียงมันบ่อยากได้เนาะอ้ายมันอยากเป็นลีดๆเนาะ
ก็พอ
ครับผม อ่าครับพี่น้อง พามาชมนะครับผม เอามาลองนะครับผม test test เอามา test นะครับผม หลังจากเปลี่ยนโบนะครับ นี่เป็นโบกาเลสนะครับ เอ อาร์ หกศูนย์ นะครับ เปลี่ยนโครงหลังใหม่นะครับผม โอ้ของเพิ่นเองแหละครับผม เสียงบ่อยากออกนะครับ แต่ก่อนเป็นโบสร้างก๊อปนะครับผมเพิ่นว่าเสียงมันบ่อยากได้นะครับ ก็เลยได้จัดเอาโบของผมมาใส่ของเพิ่นนะครับ แล้วเพิ่นจะไปเฮ็ดคอท่อใหม่นะครับบ่ฮู้ว่า เสียงสิดีกว่านี้บ่ครับพี่น้อง เอาเรียบร้อยนะครับผม สิลองอีกบ่จ๊ะครับพี่น้อง หอนกว่าเก่าครับแต่ว่าเสียงอยากบ่อยากออกนะครับ เดี๋ยวคันแนวนะครับ ลองอีกแล้วพี่น้อง โอ้แฮงเอาเรื่องอยู่นะครับ ดันนี่ดันเกียร์สองตลอดนะครับผม โอ้ แต่ปานนี้เจ้าของรถเพิ่นก็ยังบ่ทันได้พอใจอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ผมว่าแรงครับแรงแรง แรงก็บ่ต่างกันหลายนะครับผม กับพวก เอ็ม แปดแปด เดิมๆ เผลอๆอาจจะแรงกว่าจ้อยนะครับผม รถเดิมๆนี่ดันไฮสองบ่ได้เด้อครับสิบอกให้ครับผม ดันได้แต่ไฮหนึ่งครับไฮหนึ่งก็มีแต่สิดับนะครับผม เฉพาะ เอ็ม แปด นะครับ เป็นกักความแรงไว้จั่งใดบ่ครับพี่น้อง พี่น้องว่าแรงบ่ครับ เบิ่งซอยผมแหน่ครับเนี่ย เออ โอ้ไปแล้ว ไปพี่น้อง มาเฮ็ดข้อทอใหม่นะครับบ่ฮู้ว่าเสียงสิเป็นแนวใดเอ้าติดตามรับชมนะครับผมก็จะได้ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง เอาเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ